One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีดี เป็นวันที่สูดลมหายใจเข้าลึก สุดยอดมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน วันนี้วรุตาจะพามาเก็บผักบุ้งฝรั่งค่ะ ผักบุ้งฝรั่งที่หลังจากที่ผ่านต้นฤดูใบไม้ผลิ ต้นฤดูใบไม้ผลิขึ้นมานะคะ และหลังจากนั้นก็จะแก่ตัวผ่านฤดูร้อนเราจะกินไม่ได้ค่ะ แต่เผอิญว่าโชคดีค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ทางราชการเขาได้ตัดแล้วเผอิญว่าฝนตกหลายวันเขาก็เลยแตกกิ่งก้าน เล็กๆมาให้เราได้เก็บกินกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ มาค่ะ วรุตาจะพาไปเก็บต้นผักบุ้งฝรั่งค่ะ เอามาทำแกงส้ม เอามาทำแกงเทโพ แล้วก็เอาไปผัดกินก็อร่อยหรือลวกจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยสุดๆเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่งว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่คือผักบุ้งฝรั่งค่ะ แตกยอดอ่อนกันเชียว ถึงมันจะมีไม่เยอะนะคะ แต่มันก็จะพอแกงได้มื้อหนึ่งเลยละค่ะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ เรียกผักบุ้งฝรั่งนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวนิดนึง มีแมลงวรุตาขอตัดออกก่อน ออกไป ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเลยค่ะ เอาไปแกงเทโพ ไปแกงส้มนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งหลังจากที่ฝนตกแล้วโหมันเป็นแตกขึ้นมา มันไม่เยอะแต่พอเก็บได้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บกันเลยเนาะ ยอดนี้ก็งามงาม เห็นไหมคะเพื่อน หักโป๊ะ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 เลยค่ะ มาดูอันนี้ยอดนี้ก็โห โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่ง ลองดูลองหาทานดูนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ได้ยินเสียงโป๊ะโป๊ะไหมคะ อันนี้กัน โอ้โห อันนี้ก็แก่นิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ ยังโอเคอยู่เลย สวย มาดูคู่นี้นะคะ ลองดูนะ โอ้ โป๊ะ โอ้ โป๊ะ สุดยอด ดูต้นนี้นะคะ อวบอันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่ง ดูหน้าตาอย่างนี้ไว้นะคะ ที่นี่ก็เรียกว่าวัชพืชเลยล่ะค่ะ แต่สรรพคุณบอกได้เลยนะคะว่า สรรพคุณเขาสุดยอดมากค่ะ มีแคลเซียมสูงมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ขาดแคลเซียมนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มไหนจิ้มน้ำพริกนะคะ สุดยอดมากเลย อันนี้ก็อีก โอ้ป้อม นี่ละค่ะ นี่คือก้านของเขา สุดยอด สวยๆนะคะ หลังจากฝนตกมา โอ้โห น่าทานมากๆเลย อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง อ๋อ เพื่อนๆดูนะ กดแต่ละทีดังป๊ะป๊ะป๊ะเลย อันนี้แบบโอ้โห อวบอันมากเลยค่ะ โอ้ย ดูบ้องเขานะคะ บ้องเขานะ ถ้าเกิดเราชิมแล้วรสชาติก็จะเปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยมากเลย ดูยอดเขานะคะ แม่คุณ ปกติแล้วจะมีเฉพาะหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงก็มีให้กินค่ะ เก็บอีกอันนึง นี่ก็โป๊ะ อีกอันนี้ ก็โป๊ะค่ะ อันนี้ก็ โป๊ะ อันนี้ก็โป๊ะค่ะ อันนี้เล็กๆน่ารัก โอ้ สุดยอดเลย อร่อยอร่อยค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กน้อย ตัวน้อย มา ไป กลับไปบ้านกัน โอ้โห บอกได้เลยนะคะว่า เราแทบจะมีผักได้กินตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ พูดแล้วก็หวานปากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผักบุ้งฝรั่งนี่ดูหน้าตาเอาไว้นะคะ และไปเก็บทานนะคะ อันนี้ทานได้เลยนะคะ แกงส้มแกงเทโพลวก จิ้มน้ำพริกหรือจะทำอะไรได้หมดเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ โอ้โห ดูอันนี้ อวบอันเลยค่ะ โอ้ย โป๊ะเลย โป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งค่ะ จุ๊บ สุดยอด เก็บแบบมันๆไปเลยค่ะ ดูดอกนี้เพิ่งแตก ไอ้เพิ่งแตกอย่างนี้ก็น่าทานค่ะ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากค่ะ วรุตาได้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนตกค่ะ ไปกับเพื่อนๆนี่ตกแล้ว โอ๊ยตายละไม่ได้เอาร่มมา ฝนตกค่ะ โอ๊ยไป เดินกลับบ้านกัน ฝนตกแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ยได้ผักบุ้งก็ได้มาพอแกงเลยละค่ะ ไปกลับบ้านกันเนาะ ไป กลับบ้านกันค่ะ ฝนตกแล้วไม่ได้เอา ร่มมาด้วยโอ้ยคิดว่า แดดจะดีทั้งวัน เมื่อกี้แดดเพิ่งดี ตอนนี้ฝนตกใส่หัวแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็ กดแชร์ให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.